สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับช่อง แอลฟี่ Family Gang นะคะ นี่นะคะเราเติมน้ำเราจะมาเล่นน้ำกันนะ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย จะมาเล่นน้ำกัน แล้วก็มีเป็ดห่วงยาง ห่วงยาง ห่วงยางม้ายูนิคอร์น อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อนนะคะ ให้มันเต็มนะคะ เปิดน้ำนะ อ่ะ เราเปิดน้ำ โอ้โห ดูนะคะ เราจะมาเล่นน้ำกันนะคะ นี่ เปิดน้ำแล้ว รดน้ำหน่อยค่ะ โย่ สวยมาก สวยมากค่ะ เราจะมาเล่นน้ำกันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ เราก็มาฉลองก่อนนะคะ มาเล่นก่อนเลยเพราะว่าเราทนไม่ไหวค่ะ มันร้อนเกินไป แดดประเทศไทยดูสิ คือร้อนมาก แล้วก็คือทนไม่ไหวนะคะ หยิบมาเล่นเลย เป่าเองนะคะ ก็ อืม ก็น่าเล่นอยู่ นะ คือโคตรอยากเล่นอ่ะ คือมันร้อนมาก ถ้าใครอยู่ประเทศไทยอ่ะ ก็คือน่าจะบอกว่าร้อนมากนะคะ นี่ ร้อนจริง คือแบบร้อนตับแตกอ่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะ รอน้ำให้เต็มนะคะ ก็ไปเดินเล่นกันก่อนเลยนะคะ แดด แดดร้อนมาก นี่ สวนหย่อมของเรา ตรงนี้นะคะก็คือลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนที่เราเก็บกินทุกวันนะคะ เก็บกินทุกวันเลย ถ้าใครกินเป็นนะคะก็กินนะคะ เพราะว่ามันมีวิตามินซีสูงค่ะ อันนี้เรามาเก็บกินทุกวันเลยนะคะ อร่อยนะคะ รสชาติน้องก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะ ถ้ามันเป็นลูกสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็จะหวานนะคะ อมเปรี้ยว แต่ถ้ายังเป็นลูกแดงๆยังไม่สุกอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ยังเป็นลูกที่ยังเปรี้ยว เปรี้ยวอยู่นะคะ เนื้อด้านในเขาก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมาก อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆเนาะ น้ำก็ยังไม่เต็มนะคะ น้ำก็ครึ่งครึ่งนี้แล้วนะคะ ครึ่งนี้แล้ว คือไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำนี้นานมากนะคะ ตั้งแต่สิงหาคมตั้งแต่สองศูนย์สองสามเลยนะคะ ซื้อมานานแล้วล่ะ เออ แต่ว่า ไม่ได้เล่นไง แต่ก็กลัว กลัวจะฟีบอะไรอย่างเงี้ย จะรั่วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยเอามาเล่นเลยอะค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบ ร้อนๆ แล้วก็มานั่งเล่นน้ำชิลๆนะคะ แต่ก็เริ่มเต็มแล้วนี่ เดี๋ยวเผื่อให้น้องเล่นด้วยนะ พอแล้ว แค่นั้นแหละ ไปปิดน้ำกันก่อนนะคะ ปิดค่ะ นี่ก็คือสระว่ายน้ำของเรา นะคะ เราจะออกไปกัน ออกไปเล่นน้ำ เห็นไหม อยากขออนุญาตไปบอกแม่ก่อนนะคะว่าเล่นน้ำได้หรือยัง นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บมาก ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกนะ บ๊ายบาย